ตำนานแดนโคนมเตรียมอำลาโอลด์แทรฟฟอร์ดหลังจากจบฤดูกาลนี้ หลังไม่เคยได้ยินว่าสโมสรเองต้องการจะเก็บตัวของเขาไว้ ฟังดูแล้วก็น่าเศร้าเหมือนกันนะครับ กับบทสัมภาษณ์ของคริสเตียน อีริกเซนครับกองกลางมากประสบการณ์ของทีมแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดที่ออกมาเปรยว่าอาจจะตัดสินใจอำลาถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดเพื่อออกไปหาความท้าทายใหม่แบบฟรีเอเจนต์ในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับโดยดาวเตะชาวเดนมาร์กวัย 33 ปีเอง ลงสนามให้กับทีมหงแดงไป 27 เกม แต่ว่าส่วนใหญ่ก็ลงในฐานะตัวสำรอง ได้เปิดใจออกมานะครับว่าตัวของเขาเองไม่ได้ยินอะไรเลยครับ โดยเฉพาะเรื่องของสัญญาฉบับใหม่ ซึ่งจากประสบการณ์ของเขาแล้วนั่นหมายความว่าเป็นการส่งสัญญาณว่าการทำงานร่วมกันที่นี่กำลังจะเดินทางมาถึงจุดสิ้นสุด อย่างไรก็ตามครับตัวของเขาเองยังไม่ได้ตัดสินใจนะครับว่าหลังจากนี้เองจะออกไปหาความท้าทายใหม่ที่ไหน จะเป็นในอังกฤษที่เขาเคยร่วมงานมาแล้วกับทางท็อตแนมฮอตสเปอร์หรือว่าเบรนท์ฟอร์ดในช่วงระยะเวลาสั้นๆ หรือว่าจะเลือกอีกทางเลือกหนึ่งก็คือเล่นกับทีมในลีกยุโรปครับแต่ตัวของเขาเองยังไม่มีความสนใจนะครับที่จะย้ายไปเล่นในสหรัฐอเมริกา เพราะมองว่ามันยังเร็วเกินไป และรวมไปถึงการที่จะกลับไปเล่นในลีกบ้านเกิดอย่างประเทศเดนมาร์กด้วยนะครับสำหรับคริสเตียน อีริกเซนครับเขาย้ายมาร่วมทีมแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดในช่วงซัมเมอร์ปี 2022 ซึ่งเจ้าตัวนั้นได้รับฉายาว่าเป็นนกฟีนิกซ์แห่งวงการฟุตบอลของเดนมาร์กนะครับเนื่องจากเคยประสบเหตุการณ์หัวใจล้มเหลวแบบเฉียบพลันกลางการแข่งขันทัวร์นาเมนต์ฟุตบอลยูโรปี 2020 แต่ก็สามารถฟื้นฟูร่างกายจนกลับมาเล่นฟุตบอลในระดับอาชีพได้อีกครั้งหนึ่งครับแล้วเพื่อนๆเลยครับมีความเห็นอย่างไรกันบ้างครับถึงตัวของคริสเตียน เอริกเซนครับลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันดูหน่อยนะครับ